สวัสดีบรรยากาศยามเช้าค่ะทุกคน ชมดอกไม้สวยๆ ถ่ายดอกไม้ให้ชมอีกแล้วนะคะทุกคน สวยมากเลย สีเหลือง รอเวลาทิวลิปออกนะคะทุกคน นี่ แทงดอกแล้วนะคะเนี่ย แล้วเขาก็ออกแล้วค่ะ แทงดอกแล้ว เดี๋ยวก็ออกแล้ว เดี๋ยวก็สวยแล้ว ตอนนี้ยังสวยเลย เขียว หญ้ารอบๆก็เขียวนะคะทุกคน สวยงาม นั่น ดอกไม้ ดอกอะไรก็ออก ได้ยินเสียงห่านไหมคะทุกคน ขนาดอยู่ที่นี่ยังได้ยินอ่ะ มันเยอะมาก เขายังไม่ตื่นกันนะคะเนี่ย เงียบไปหมดเลย <laughs> เห็นไหมคะ เงียบไปหมดเลย ไม่มีใครเลยเนี่ย ตื่น ตื่น ดูค่ะ เสียงห่าน ดูค่ะ ดอกไม้นี่ก็ออกละ สวยงาม สวยมาก เหมือนดอกโสน นู่นค่ะ ห่าน บินอยู่โน่นนะคะ ร้องนู่น เห็นไหมคะทุกคน แสงโทรศัพท์เห็นไหมเนาะ เขาก็จะบินไปกลับเส้นทางนี้นะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหน ดูนกบนหลังคา เยอะมากเนาะ เห็นไหมคะทุกคน นู่นน่ะบนหลังคานู้นนะคะทุกคน เขาบินเป็นฝูงเลยเนาะ เยอะมาก ไม่รู้เขาบินไปไหนวันนี้ <laughs> ไปเที่ยวไหนกันเนาะ นู่นบินทะลุออกโน่นค่ะโน่น หลังคาโน่นค่ะ นะคะทุกคน ชมดอกไม้ยามเช้า มีดอกไม้ชมก็ต้องชมดอกไม้นะคะทุกคน นี่เป็นที่เล่นเด็กสไลเดอร์ เงียบๆค่ะ โอ้นกอีพลุย นี่ ตรงนี้ก็สวยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็สวย สีเหลืองแต่สวยค่ะดอกเล็ก จะไม่ใหญ่ อันนี้จะเป็น ดอกเล็กนะคะ โอ้ยเสียงห่าน อันโน้นก็จะเป็นดอกใหญ่ค่ะ โน่นดอกใหญ่ ต้นสูง ไม่รู้วันนี้ห่านเขาไปไหนกันนะคะทุกคน ดูค่ะ เป็นฝูงบินเป็นฝูงเลย ไปเยอะมาก แล้วก็ชมดอกไม้ต่อ สวยงาม ไปค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้เยอะค่ะทุกคน สวยงาม ดูค่ะ ต้นนี้ก็สวย มีดอกใหญ่สีเหลือง อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน สวยมากเลย ดูค่ะสีม่วง สวย อันโน้นในกำแพงนะคะ ตรงนี้เป็นที่ประชุมค่ะ เป็นที่ประชุมของอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน สวยงามมาก ดูค่ะสีเหลือง โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ สวยสวยงามจริงๆค่ะทุกคน ดีตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าได้มารับบรรยากาศได้รับอากาศดีๆนะคะทุกคน เราก็ได้มา ชมดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะทุกคน สวยงามค่ะ สวยไหมคะทุกคน ดูค่ะ สีม่วงสวยมากเลย สวยไหมคะพี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ ดูดอกนี้ สวยมาก สวยงามค่ะ ไปค่ะทุกคน ดูค่ะ เช้านี้พาเดินชมดอกไม้นะคะทุกคน สวยมาก สีม่วงสวย อันนี้ฝนตกนะคะเมื่อคืนนี้ มีทิวลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวทิวลิปก็ออก อันนี้คือต้นทิวลิปนะคะ นี่กำลังท้อง เดี๋ยวเขาก็ออกนะคะ สวยงาม ชมคลิปดอกไม้ยาวๆเลยนะคะทุกคน สวยงามมาก ดูค่ะ ตรงนี้ดอกเล็กค่ะ ตรงนี้ดอกเล็ก สวยสวย สวยจริงค่ะ บรรยากาศยามเช้าเนาะ ดูค่ะพี่น้อง ฝูงห่าน ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกัน สวยงาม นี่นะคะ พาไปชมดอกไม้ค่ะ ดูนกเป็ด นี่นะคะ เทศกาลกินไข่เขาก็ทำงานนะคะ นี่ ที่เขาทำรางรถไฟนะคะทุกคน เราก็มาเดินถ่ายหาถ่ายดอกไม้ค่ะ ดูค่ะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรเด้อพี่น้อง จักว่าดอกอีหยังค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆนี่ไหม ให้เหลืองไปเบิดเลยค่ะ พุ่นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่น ข่อยก็มาหาถ่ายคลิปข่อยเนาะ ค่ะ ต้นแอปเปิลประดับก็แตกแล้วเด้อค่ะ สวยงาม เมื่อกี้นี้นกเป็ดบินลงไปในนี้ บ่อน้ำนะคะทุกคน อันนี้ที่เขากั้นขาวๆเพราะอะไรรู้ไหมคะ เขามีเครื่องตัด มีเครื่องตัดเหล็กเนาะ ดูค่ะ โอ้ย สวยงามมากเลยทุกคน ดูค่ะ ใบไม้นี่ก็เริ่มแตกแล้วค่ะทุกคน สวยงามบรรยากาศยามเช้านี่ ตื่นมารับอากาศบริสุทธิ์นะคะทุกคน สวยสวย ไปค่ะ ชมไปด้วยกันค่ะ ดูค่ะ กะว่าจะไปถ่ายดอกซากุระ แต่ก็คงไปไม่ถึงแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าตรงนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะทุกคน เขาเป็นดอกหญ้าดอกนั่นนะคะ แต่เขาก็สวยนะ ดอกเล็กๆ เนี่ย ดอกเล็กๆ นี่ไม่รู้ว่า สีเหลืองเนี่ยไม่รู้ว่าดอกอะไรค่ะทุกคน อย่าถามนะว่ากินได้ไหม บ่ฮู้ค่ะ <laughs> ผู้บ่าวคือมาหลายแท้ <laughs> ผู้บ่าวคือมาหลายแท้ ไปค่ะ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงาน วันเสาร์เพิ่นก็เฮ็ดงานนะคะพี่น้อง คือบ้านเฮาล่ะค่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เดินถ่ายคลิปค่ะ <laughs> นี่ไงคะ เครื่องตัดเขา เห็นไหมคะ เหลืองๆ โผล่ออกมา อันนี้คือเขาทำรางรถไฟนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็ถนนรถนะคะ นี่ถนนรถ ตรงนี้ก็ นี่ค่ะ รางรถไฟนะคะ นี่ใหม่ นี่เครื่อง นี่ค่ะ ยาวไปโน่นนะคะ เพราะว่ามีของอยู่ข้างในเนาะ เพราะว่าที่ประเทศเดนมาร์กนี่ฝนตกค่ะ ดูค่ะ ไปค่ะ เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะทุกคน เราก็มาถ่าย ซากุระอีกแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคะ สีชมพูสวยงาม เขายังบานไม่เต็มที่นะคะทุกคน มีต้นโน้นต้นเดียวที่ว่าบานมากกว่าเขา อันนี้ยังตุมๆอยู่นะคะ มีเยอะอยู่ค่ะ มีเยอะอยู่ ดอกไม้เราเนาะ ค่ะสีเหลืองข้างใน แต่เสียดายเขาไม่ได้ตัดไอเนี่ย ต้นเก่ามันทิ้งเนาะ เขาแตกขึ้นใหม่สวย นี่ค่ะ นี่เขาก็โรยแล้วนะคะเนี่ย เขาโรยแล้ว นี่ดอกซากุระ สีชมพูสวยงามค่ะทุกคน สวยงามสวยงาม ชอบค่ะชอบดอกไม้ชอบมาก ชอบธรรมชาติชอบดอกไม้ สวยๆนะคะ นี่ค่ะโอ้ยนกโอ้ยนกโอ้ยนกเขาไม่ใช่นกเรา นะคะ สวยไหมคะทุกคน พี่ๆเพื่อนๆสวยไหมคะชอบไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ดู โฆษณาให้ด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เพื่อจะได้ เป็นกำลังแรงใจเนาะได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะทุกคน เพราะว่ารายได้ ก็ได้จาก โฆษณาค่ะ นะคะ ดูค่ะ พามาชมดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะเงียบมากเขายังไม่ตื่นกันนะคะทุกคน เสียงนกเสียงธรรมชาตินะคะทุกคน ดูค่ะ ดอกไม้สวยๆค่ะทุกคน สวยมากสวยงาม นี่นะคะ นี่ดอกเล็ก อันนี้คนละชนิดนะคะ กับที่บานกับยังไม่บานนะคะ หรือชนิดเดียวกันพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันตูมสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้บาน สวยสวย ก็จะเป็น สวนหย่อมเล็กๆนะคะทุกคน แต่ก็เต็มไปด้วยดอกไม้สวยๆค่ะ สวยมาก ก็ถ่ายพี่ๆเพื่อนๆชมไปนะคะ นะคะ ค่ะ ดอกนี้ก็สวยเนี่ย นี่ ดอกนี้ก็สวย ก็อีกชนิดหนึ่งนะคะ สวยงามเหลือเกิน ซากุระ ซากุระ ซากุระค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ นี่ ประเทศเดนมาร์กมีดอกไม้เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ดูค่ะ โอ้ย สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ชมซากุระ เดี๋ยว เอาตรงนี้หน่อย เอาตรงนี้หน่อย แล้วก็จะถ่ายซากุระนะคะ ดูค่ะ สวนหย่อมเล็กๆนะคะ แต่ดอกไม้สวยมาก ก็สถานีรถไฟ สถานีรถนะคะ อันนี้รถบัสประเทศเดนมาร์กนะคะ สีเหลือง ก็แล้วแต่เมืองเนาะค่ะ ก็ไม่สีเหลืองตลอดนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ซากุระยังไม่บานเต็มที่ค่ะทุกคน แต่มีอยู่ต้นนี้ที่บาน นี่ค่ะ โอ้ย สวยเหลือเกินค่ะทุกคน ดูไม่เบื่อนะคะเนี่ย คนก็ถาม โอ้ย เธอนี่ ถ่ายอะไร ถ่ายดอกไม้ค่ะ โอ้ย ตรงนี้สวยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แต่เขาจะสูงนะคะทุกคน สีชมพูเหลือง สีชมพูสวยงามค่ะ นี่ช่อนี้ค่ะ ช่อนี้ เห็นไหมคะ นี่คนรักดอกไม้ซากุระนะคะ เมืองหนาวค่ะ เมืองหนาว เมืองหนาว สวยงามนี่ค่ะ ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ ดูค่ะทุกคน ว้าว ชมดอกไม้ยาวไปนะคะทุกคน ดูค่ะ เป็นช่อ ทางโน้นยังไม่บานนะคะทุกคน มีบานอยู่สองต้นค่ะ สวยงามค่ะทุกคน โอ้ย แอดลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone. Thank you so much. Tusind tak. สวัสดีค่ะ